เราสามารถจะย้ายหัวข้อไปเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้ออื่นๆได้ อย่างเช่นต้องการย้ายหัวข้อการขยายไฟล์ ไปเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้อขั้นสูง ให้ไปอยู่ในระดับเดียวกันอย่างนี้ก็สามารถจะทำได้นะครับ โดยการคลิก ลากหัวข้อ ที่ต้องการ แล้วก็ไปวางยังหัวข้อหลัก หัวข้อที่เราลากมาก็จะกลายมาเป็นหัวข้อย่อยแล้ว เราสามารถจะ ย้ายตำแหน่ง หัวข้อนี้ไปอยู่ในลำดับอื่นๆได้โดยการ คลิกไปที่หัวข้อที่ต้องการจะย้าย จากนั้นก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดลูกศรขึ้นลง ก็จะเป็นการย้ายลำดับของหัวข้อนะครับ หรือ เราจะย้ายไปเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้ออื่นๆก็ได้ อย่างเช่น ต้องการ ย้ายหัวข้อการขยายไฟล์เนี่ยไปเป็นหัวข้อย่อยของแปลงไฟล์ รา เป็น ซิป นะครับ วิธีการก็คือให้ คลิกลากหัวข้อเนี่ย ไปวางทับหัวข้อหลักที่เราต้องการจะให้หัวข้อที่เราลากเนี่ยไปเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ลากไปวางแบบนี้ จากนั้นก็ปล่อย นะครับ หัวข้อที่เราลากมาก็จะกลายเป็นหัวข้อย่อยแล้วนะครับ หรือเมื่อเราต้องการจะย้ายกลับมานะครับ เราก็ลากมาวางที่หัวข้อหลัก แบบนี้นะครับ ต้องการจะ สลับตำแหน่งกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการย้ายหัวข้อ